ออกมาน่ากินทีเดียวลองชิมหน่อยไหมล่ะ
ดีครับ
งั้นเดี๋ยวให้ภรรยาผมหั่นให้คุณชิมหน่อยดีกว่าดูทักษะการใช้มีดของเธอสิครับเป็นไงเป็นไง <laughs> แต่ก่อนอื่นคุณต้องดมกลิ่นก่อนนะ อร่อยครับ
เพื่อให้ไส้กรอกเหล่านี้มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ อิโนอุเอะก็ได้เพิ่มสูตรผสมพิเศษลงไป
ผมใส่พวกนี้ลงไปด้วย
นัตโตะทำเองเหรอฮะ
ถั่วเหลืองหมักพวกนี้ มีชื่อเสียงไปทั่ว ในฐานะ superfood ซึ่งมีรสชาติโดดเด่น
เก่งมากนี่
จริงเหรอครับ
จริงๆค่ะ
<laughs> ใช่ ไส้กรอกบอกว่าชอบเลยล่ะ
<laughs> จริงเหรอครับ
จริงสิเป็นไส้กรอกที่มีความสุขมาก <laughs> ลองฟังดูอีกทีสิ